วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น สถานศึกษาของชุมชน ผลิตและพัฒนากำลังพลอาชีวศึกษา ให้มีความรู้ทักษะวิชาชีพก้าวทันเทคโนโลยี ให้ได้มาตรฐานสากล
อาชีวะเรียนดีมีความสุข วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น สถานศึกษาของชุมชน เพื่อชุมชน เปิดรับสมัครนักเรียน นักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2568 รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับชั้น ม.3 เข้าศึกษาต่อระดับ ปวช ระดับชั้น ม.6 หรือ ปวช เข้าศึกษาต่อระดับ ปวส และปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต เทคโนโลยีเครื่องกล หลักสูตรที่เปิดสอน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาโยธา สาขาวิชาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ สาขาวิชายานยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยีสิ่งทอ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม บริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สาขาวิชาการโรงแรม ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาโยธา สาขาวิชาช่างอากาศยาน สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยีสิ่งทอ ประเภทวิชาพาณิชยกรรมบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการจัดการประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สาขาวิชาการโรงแรม และหลักสูตรปริญญาตรี เทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล
วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น สถานศึกษาของชุมชน ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ให้มีความรู้ทักษะก้าวทันเทคโนโลยี ได้มาตรฐานสากล ปลูกจิตสำนึกด้านคุณธรรม
อาชีวะเรียนดีมีความสุข วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น สถานศึกษาของชุมชน เพื่อชุมชน เปิดรับสมัครนักเรียน นักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2568 รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับชั้น ม.3 เข้าศึกษาต่อระดับ ปวช ระดับชั้น ม.6 หรือ ปวช เข้าศึกษาต่อระดับ ปวส และปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต เทคโนโลยีเครื่องกล เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 043-286218 เว็บไซต์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น www.kknic.ac.th Facebook ประชาสัมพันธ์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น เลือกเรียนในสิ่งที่ชอบ เปลี่ยนความชอบเป็นอาชีพ มาเรียนสายอาชีพที่วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น จบแล้วมีงานทำ 100%
รู้หน้าที่ มีวินัย เก่งการเรียน การเรียน เรีย ปลูกจิตสำนึกด้านคุณธรรมริทำและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รู้เวลารู้หน้าที่มีวินัยเก่งการเรียน เรียน รู้เวลา
อาชีวเรียนดีมีความสุข วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น สถานศึกษาของชุมชน เพื่อชุมชน เปิดรับสมัครนักเรียน นักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2568 รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นม.3 เข้าศึกษาต่อระดับ ปวช ระดับชั้นม.6 หรือ ปวช เข้าศึกษาต่อระดับ ปวส และปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต เทคโนโลยีเครื่องกล เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 043-286218 เว็บไซต์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น www.kknic.ac.th Facebook ประชาสัมพันธ์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น เลือกเรียนในสิ่งที่ชอบ เปลี่ยนความชอบเป็นอาชีพ มาเรียนสายอาชีพที่วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น จบแล้วมีงานทำ 100%
ปัญญาเพื่อคนรุ่นใหม่สร้างโอกาสทางการศึกษา ให้กับนักเรียนนักศึกษาในชุมชนได้เรียนรู้ทักษะวิชาชีพกำลังคนเพื่อพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป ปลูกจิตสำนึกด้านคุณธรรมลงที่ยาและการอาชีพขอนแก่นสถานศึกษาของ
อาชีวเรียนดีมีความสุข วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น สถานศึกษาของชุมชน เพื่อชุมชน เปิดรับสมัครนักเรียน นักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2568 รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับชั้นม.3 เข้าศึกษาต่อระดับ ปวช ระดับชั้นม.6 หรือ ปวช เข้าศึกษาต่อระดับ ปวส และปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต เทคโนโลยีเครื่องกล เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 043-286218 เว็บไซต์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น www.kknic.ac.th Facebook ประชาสัมพันธ์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น เลือกเรียนในสิ่งที่ชอบ เปลี่ยนความชอบเป็นอาชีพ มาเรียนสายอาชีพที่วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น จบแล้วมีงานทำ 100%
พัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป